การที่ได้เข้ามาร่วมงานสัมผัสกับสสส ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วมีเนื้องานที่สสทำอยู่เนาะเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้ปลูกผักและบริโภคผักโดยไม่ใช้สารเคมีในครัวเรือนเรื่องการจัดการขยะเรื่องประเด็นของผู้สูงอายุเรื่องของจุดเสี่ยงต่างๆนะคะพอดีที่เราทำงานอยู่ในขบวนจังหวัดด้วยจังหวัดระยองนะคะก็ได้มีโอกาสที่ได้รู้จักกับพี่น้องในทั้งจังหวัดในส่วนของสภาองค์กรชุมชนก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันเอาละพื้นที่เป้าหมายที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการแล้วก็ให้เสนอโครงการมามีเรื่องของการพัฒนาโครงการสุดท้ายปีที่แล้วเนี่ยมีไม่กี่พื้นที่นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ได้ศึกษาเรื่องนี้พอมาปีหกสามเนี่ยพอจะมีประสบการณ์จากปีหกสองนะคะเพราะฉะนั้นพอมาปีหกสามเนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทั้งจังหวัดเลยในเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนนะคะซึ่งในจังหวัดระยองเนี่ยก็ประสานไปทั่วเลยปรากฏว่าปีนี้มีกลุ่มเป้าหมายที่เสนอพื้นที่เข้ามาเนี่ยมากเลยค่ะมากประมาณสักสี่สิบกว่าพื้นที่ก็เสนอเข้าไปในส่วนกลางพยายามที่จะกระจายพื้นที่ไปให้ครอบคลุมไปทุกอำเภอ ที่พี่ดูแลอยู่ก็จะมีประเด็นเรื่องของการจัดการขยะกับประเด็นการปรับพฤติกรรมลดจุดเสี่ยงนะลดอุบัติเหตุในชุมชนแต่ในจังหวัดระยองมีทั้งเรื่องของผู้สูงอายุเรื่องของการสนับสนุนให้ปลูกผักและบริโภคผักที่ไม่ใช้สารเคมีในครัวเรือน คิดว่าได้ประสบการณ์มากเลยเพราะจากการที่เราทำงานอยู่กับชุมชนนะอยู่กับพื้นที่ตำบลนะเครือข่ายขบวนองค์กรชุมชนตำบลหรือว่าสภาองค์กรชุมชนตำบลน่ะสิ่งหนึ่งที่ได้จากสสสคือระบบการจัดการความคิดเราตั้งเป้าหมายไว้จะเดินไปสู่เป้าหมายมีแผนอะไรมีผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีกระบวนการติดตามงานเนี่ยติดตามงานที่ว่าเป็นบันไดผลลัพธ์เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่เข้าใจเลยนะก็มาเรียนรู้กันแหละเรื่องบันไดผลลัพธ์มาได้ยินจากตรงสสสนี่เองก็คิดว่าได้ประโยชน์มากแล้วก็เป็นการพัฒนาคนสิ่งหนึ่งคือที่เห็นชัดคือพัฒนาคนในพื้นที่ให้ทำงานแบบเป็นระบบด้วยเป็นระบบที่ไปสู่เป้าหมายให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น